สวัสดีครับ สวัสดีมนุษย์โลกผู้มีรถขับทั้งหลายครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังครับ มีแนวให้เบิ่งอีกแล้ว ช่วงล่างวีโก้วิ่ง 400,000 โลครับ ออกจากศูนย์ เดิมๆสนิท ลูกค้าว่าขับดังกึกกักกึกกัก แล่นบ่ค่อยนิ่งเลยว่าซั่น จะพาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ แบบนี้หลวมบ่ครับ แบบนี้ต้องเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ เดี๋ยวดูแลให้ครับ อาการคันนี้คือโช้คหน้าครับ แตกกระจาย แตกกระจาย มีลูกหมากปีกนกหลวมครับ บูชปีกนกบ่ต้องเว้าถึง เละครับ บูชปีกนกบ่ต้องสืบ สิมีลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักกันคุ้งกันโค้ง ครบชุดครับ ช่วงล่างชุดใหญ่ เบิดซุอย่างยกเว้นผ้าเบรก เรียบร้อยครับผม นี่แหละเขาว่าของใหม่ย่อมฟิตกว่าของเก่า ฟิตนิ่งแน่นหนึบหนึบเขาว่า ผู้ใดใส่วีโก้อยู่สนใจสเต็ปนี้มาตำหน่อยเด้อครับ บูชปีกนกครบชุด ลูกหมากบนล่าง และคันชักกันโคลงครบๆเลย โช้คหน้าแก๊สกึ่งน้ำมันครับ กำมา10,000มีทอนครับผม ฝากหน่อยเด้อครับ ร้านน้อยๆในซอยลึกครับ อยู่สุขุมวิท 101/1 เพจโช้คอัพรถกระบะทุกรุ่น Facebook วุฒิอะไหล่ซิ่ง 0880084484 ครับ ขอบคุณครับ